วันนี้ก็จะพามา ดูนะครับ มีหลายๆคน ถามมาครับ ตั้งตั้งโบ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ของผมใส่กระป๋องแข็งนะครับ ตัวนี้มันจะได้บูทอยู่ประมาณ สามสิบห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ นี่ครับ อ่า เห็น เห็นหัวน็อตตัวนี้ไหมหัวน็อตตัวนี้ อันนี้มันจะมี มันจะมีตัวนี้อยู่นะ ตัวนี้ตั้งยังไงก็ได้ให้มันเสมอกับกับน็อตตัวนี้ครับ ห้ามหลุดน็อตตัวนี้นะครับ มันจะได้คลาย คลายไอเสียได้ดีนะครับ นี่ครับ ให้ตั้งอยู่ให้ตรงกับหัวน็อตนี้ นะครับ บูท บูทตอนนี้ของผมอยู่ประมาณ สามสิบสอง นะครับ ถ้าอยากเอา สามสิบห้า ก็ตั้งลงอีกนิดนึงได้นะครับ ของผมมันอยู่กลางน็อตแล้วนะฮะ ผมแค่นี้ผมก็โอเคแล้วนะครับ รถก็ วิ่งแล้วนะ ทีนี้ก็ มาบอก นะครับ วิธีตั้งเทอร์โบนะครับ อันนี้ผมใส่กระป๋องแข่งนะ บูทสามสิบห้านะครับ นี่โบเดิมนะครับ โบเดิมเนี่ยตั้งอย่างนี้นะ นี่ครับ มีมันจะมีตัวนี้อยู่ ตัวสามเหลี่ยมตรงนี้นะ ให้มันตรงกับหัวน็อตนี่นะฮะ เนี่ย ให้มันตรงกันนะฮะ อย่าให้หลุดหัวน็อตนะครับ อย่าให้มันเลยลงมาข้างล่างนะ ให้มันอยู่ระหว่างหัวน็อตเนี่ย แล้วมันโบจะไม่ฟาดนะครับ ก็จะใช้ได้ทนนะครับ ทนทานนะครับ มันจะคายไอเสียได้ดีกว่านะ โอเคครับ สำหรับโบ หนึ่งจุดเก้า ในการตั้งเทอร์โบหลายๆคนถามมานะครับ ผมก็มาอธิบายให้ฟังเนาะ เนี่ยนะครับ สามเหลี่ยมให้ตรงกับหัวน็อตตัวนี้นะฮะ โบเดิม หนึ่งจุดเก้า นะครับ กระป๋องแข็งบูทสามสิบห้าครับ ตัวนี้ขายได้ดีนะฮะ เป็นเคล็ดลับนะครับ หลายๆช่างไม่เคยบอกครับ เนี่ยนะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับการตั้ง กระป๋องเวสเกตนะครับ เทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า นะครับ โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ